ตาด้านซ้ายนะคะหนังตาตกนะคะแล้วก็จะเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะเวลาเข้าที่มีแสงสตูดิโอหรือว่าเป็นแสงแดดเยอะๆเนี่ยจะทำให้ตาไม่สู้แสงนะคะ สวัสดีค่ะ เพร์ล ภัทรวดีแสงนาคค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์นครราชสีมาบุรีรัมย์ 2023 ค่ะ ตำแหน่ง The Best Seller ค่ะ วันนี้ก็มา follow up นะคะ เกี่ยวกับการทำตา 2 ชั้นได้ 2 อาทิตย์แล้ว เพร์ลก็ทำกับคุณหมอเอกนะคะ เทคนิค Princess Eye ค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาเราคุยกับคนอื่น เราจะมองได้ไม่เต็มตา เพราะว่าเราเป็นคนแพ้แสง แล้วก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง แต่ตอนนี้เราสามารถมองคนที่คุยเนี่ยได้อย่างชัดเจน มองตรงหน้าเนี่ยรู้สึกว่าตัวตาด้านซ้ายเนี่ยไม่พับลง แล้วก็รู้สึกดีขึ้นที่ทำให้ดวงตาเนี่ยเปิดกว้างขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ใครที่อยากจะทำตาอยู่ก็มาทำกับคุณหมอเอกเทคนิค Princess Eye ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์รับรองไม่ผิดหวังค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ เรื่องความสวยไว้ใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์